หยุดอยู่ตรงนั้น ถอดกางเกงเดี๋ยวนี้ จะเอาตูดกูเหรอ แล้วแกมีจิ๋มให้ฉันไหมล่ะ จิ๋มน่ะ จิ๋ม ก็ได้ แต่แกต้องหาอะไรมาหล่อลื่นตูดก่อนนะ แล้วจูแกใหญ่ไหมล่ะ อยากบอกว่าจูฉันใหญ่มากนะเว้ย ฮะ จูใหญ่มาก ใช่ จูใหญ่ ใหญ่มาก ผมเคยมีเมีย เธอโดนผมเอา ครั้งหนึ่ง เธอทนไม่ไหว เธอเลยจากผมไป ของมันใหญ่จริง ใช่ ฉันเคยเห็นมาแล้ว ตอนนี้เมียของมันอยู่กับฉันเอง โอ้พระเจ้า จิ้มเธอโบเบิ่มเลย เธอมาด้วยไหมเนี่ย ใช่เธอคนนั้นไหม ไม่ใช่ เธอเป็นเมียมันใช่ไหม ฉันไม่ใช่เมียไอ้เวนนี่ ฉันยังมีจิ๋มที่ฟิตอยู่ พอดีเลย เธอมาให้เราพี่หน่อยได้ไหม แต่ถ้าคิดจะรุม ฉันไม่เอานะ มาทีละคนรับไหวอยู่ ให้คนที่จูเล็กก่อนนะ งั้นฉันก็คงได้ก่อนเลย ตามนั้น ก็อยากจะรู้จริงว่าเธอจะฟิตจริงๆ อย่างที่เธอพูดมาหรือเปล่านะ แกคนสุดท้ายนะ ฉันจะเป็นคนที่สองเอง ได้ไง เองทำใหญ่กว่าข้า ข้าต้องเป็นคนที่สองสิ เวนเอ้ย ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เป็นคนสุดท้าย อือฮึสุดกู